นิทานพื้นบ้านเรื่อง กรรมตามสนอง ณ ครอบครัวหนึ่งมีสามพ่อแม่ลูก อาศัยอยู่ด้วยกัน พอลูกใหญ่ขึ้น พ่อแม่ก็หาเมียให้ ต่อมาพ่อของเขาตายลง เหลือแต่แม่ เขาและเมียของเขาด้วยความยากจน แม่จึงพยายามหาตัดฟืน มาขายช่วยลูกชายและลูกสะใภ้ จนไม้ฟืนกระเด็นถูกตาบอดทั้งสองข้าง นางจึงไปทำมาหากินช่วยลูกชายไม่ได้ เป็นภาระลูกชายและลูกสะใภ้ต้องหาอาหารเลี้ยงครอบครัว ฝ่ายลูกชายก็เป็นคนขยัน แม้จะยากจน เขาก็ไม่ยอมให้เมียและแม่ต้องลำบาก ก่อนออกไปตัดฟืนทุกวัน เขาจะสั่งเมียว่า อยู่บ้านดูแลแม่ให้ดีนะ ไม่ต้องไปทำอะไรให้ลำบากหรอก พี่จะเป็นคนทำเอง เมียก็รับภาระเลี้ยงแม่ตาบอดเสมอมา แต่นานๆเข้า ลูกสะใภ้รู้สึกรำคาญ เบื่อเต็มทน เพราะไม่ใช่แม่ของเธอ มันไม่ใช่แม่กูนี่นา กูจะมาทนเลี้ยงดูมันทำไม ลูกสะใภ้บ่นอยู่คนเดียว แล้วคิดอุบายหาทางกำจัดแม่ผัว เธอจึงทำดีเอาใจผัว ทำเป็นออดอ้อนเอาใจผัว ให้ผัวรักตัวเองมากขึ้น อยู่มาวันหนึ่ง นางสะใภ้ก็ปรึกษากันอย่างที่ผัวคิดไม่ถึงว่า พี่นำแม่ไปฆ่าทิ้งเสียเถอะ ข้ารู้สึกรำคาญมาก อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ตั้งแต่แม่ตาบอด น้องก็ไม่มีความสุขเลย เขาอึกอักอยู่ในใจไม่ตอบเมียว่าอะไร เมียจึงบ่นต่อไปอีกว่า ถ้าพี่ไม่ฆ่าแม่ น้องจะกลับไปอยู่บ้าน จะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป เขานั่งซึมกลุ้มใจไม่รู้จะทำอย่างไรดี ครั้นจะฆ่าแม่ของตนแท้ๆ ครั้นจะไม่ฆ่าเมีย ก็จะตีจากไป เขานอนคิดอยู่หลายวันในที่สุดเขาก็เอาเมียไว้ก่อน โดยความชั่วปิดบังทำให้คิดไปว่า แม่เกิดมานานแล้วสมควรตาย อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ เป็นภาระเปล่าๆ เขาจึงออกอุบายชวนแม่ว่า แม่ เราอยู่ที่นี่นานแล้ว ลูกจะพาแม่ไปเยี่ยมญาติ ไปไหม แม่ตอบว่า ดีเหมือนกัน แม่ก็คิดถึงญาติพี่น้อง ไม่รู้ว่าเขาอยู่อย่างไร แล้วลูกชายก็นำวัวพาแม่ไปเยี่ยมบ้านเดิม ขณะที่ไปถึงกลางป่า เขาก็บอกแม่ว่า แม่รออยู่ที่นี่นะ ลูกจะไปถ่ายก่อน เดี๋ยวจะมา เขาทำท่าเข้าป่าไปแป๊บเดียว ก็เปลี่ยนเสียงเป็นโจรมาปล้นแม่ แม่บอกว่า ไม่มีอะไรหรอก ข้าเป็นคนแก่ตาบอด ไม่มีเงินทอง รอให้ลูกข้ามาก่อนถึงจะเอา โจรปลอมพูดกระโชกไปว่า ลูกมึงกูฆ่าตายไปแล้ว เหลือแต่มึงนี่แหละกูจะฆ่าให้ตาย ว่าแล้วโจรปลอมก็ใช้ไม้ตีกระหน่ำลงบนหัวของแม่จนตายสนิท แล้วก็กลับไป ต่อมาดวงตาทั้งสองข้างของเมียเขาเกิดบาดเจ็บขึ้นอย่างไม่รู้สาเหตุ และบอดมองไม่เห็นในที่สุดเป็นเหมือนกับแม่ผัวไม่มีผิด ส่วนลูกชายเนื้อตัวของเขาก็ผุดผ่อง ก็เกิดอาการพุพองเปื่อยเน่า เป็นโรคขี้ทูด เป็นที่น่ารังเกียจของชาวบ้านทั่วไป นี่ก็เป็นกรรมตามสนองที่พวกเขาทำไว้กับแม่